ให้พริกน่าจะไม่ใช่แค่สวนน่าจะเป็นไร่แล้วแหละ
เป็นไร่เลยนะตอนนี้เพราะว่าแซ่บเผ็ดมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าความข้างใดเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้มันแบบคนละเรื่องอะเนาะ
อืม
ใช่
ใช่
หนังคนละม้วนนะ
คือมีสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาแชร์ข้อความผ่าน Facebook เนี่ยนะเดือดมากโยงกันไปโยนกันมาเนี่ยนะสรุปว่าไปหวยออกที่นางเอกสาวหน้าตุ๊กตาคือขวัญอุษามณีย้อนนิดเดียวคุณผู้ชมคือมันมีข้อความเป็นข่าวก็สิบมาบอกมันมีลูกจ้างบ้านดาราดังเนี่ยออกมาแฉว่าถูกดาราดังใช้งานหนัก
อืม
ว่าจ้างให้ดูแลแค่หมาแมวแต่ใช้งานเยี่ยงทาสโอ้
อืม
โอ้
โหแค่ดูแลหมากับแมวแต่ใช้งานเยี่ยงทาสนี่มันต้องโหดมากนะเขาบอกให้เลี้ยงหมา24 ชั่วโมง
โอ้เหมือนร้านสะดวกซื้อ
ยังไง
นอนแค่ชั่วโมงเดียวเองหรือบางวันเนี่ยมันน้อยกว่านั้นด้วย
ฮะ
มันเป็นไปได้เหรอคุณ
ให้ใช้ชามข้าวหมาหมากินข้าวชามไหนเธอต้องกินข้าวชามเดียวกับหมากินข้าวเนี่ย
อันนี้คำที่โพสต์คือหนักมากนะ
อุ๊ยคุณ นี่ละครหรือเปล่าคุณ
นั่นน่ะสิแล้วมีอีกเขาบอกดาราดังเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ล้างอีก
นั่นน่ะสิเขาบอก
อ่ะหมายถึงว่าอ๋อถ่ายแล้วไม่กดอย่างเงี้ยเหรอ
หรือว่าไม่ทำความสะอาดห้องน้ำอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
อุ๊ยคุณเกินจริงหรือเปล่า
คือถ้าไม่กดนี่เรื่องนึงแต่ถ้าไม่ขัดถูเช็ดอันนั้นก็อีกเรื่องนะ
เออไม่อยู่แล้วดิฉันยังไม่ทำเลย
ใช่ไหมไม่ใช่หน้าที่เราใช่ไหมก็แค่ทำความสะอาดกันไปนะคะและอีกหนึ่งอย่างเขาบอกว่า
เออ แถม แรงสุดเลย
ค่าแรง ไม่จ่ายตามที่กำหนด
อืม
คนก็จะอ่านแต่ละข้อแต่ละข้อเขาจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่แรงๆก็มีแบบให้กินข้าวชามเดียวกับหมาเนี่ยมันเกินไปเปล่านี่มันยุคพศไหน
เออ
อันนี้ความเห็นนะ
อะค่ะ
ครับ
ข้อเท็จจริงความเห็นความเชื่อตอนนี้คนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้
จ้า
แต่ถามนิดนึงนะสมมติถ้าเป็นน้องขวัญหรือเป็นดาราท่านอื่นเนี่ยหรือคุณผู้ชมลองคิดดูนะถ้าจิตใจมันไม่ผิดปกติมากพอเนี่ยจะให้คนเนี่ยกินข้าวชามเดียวกับหมาไหม
ไม่มีทาง
อื ม
ไม่ใช่เข้าข้างดารานะเดี๋ยว
มัน
อ่าอ่าอ่า
ออกตัวก่อนนะ
คือบางทีมันก็เวิร์กไปแต่อย่างที่เราอ่านคืออ่านตามที่น้องคนนี้เขาโพสต์เขาก็โพสต์ไล่เป็นข้อๆแบบนี้เลยตอนนี้ก็อยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะตอนแรกหวยยังไม่ออกที่น้องขวัญ
จ้า ออกที่ใคร
มาออกที่แม่บุ๋มปนัดดาของเรา
วันแรกๆเลยไม่กี่ชั่วโมงนะคนไปโยงแม่บุ๋มแม่บุ๋มบ้านเลี้ยงหมานะเคยไปบ้านนะโอ้โหแล้วน่ารักด้วยพันธุ์ชามอย
อ่า
แล้วนางแบบน่ารักซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วน่ารักจริงๆนางอันนั้นนางจะแทะขาโต๊ะนิดนึง
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ใช่
ใช่แต่สุดแล้วไม่ใช่
แม่ก็รีบแก้ตัวพลวันโพสต์รูปน้องที่บ้านน้องที่ทำงานที่บ้านนะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
จริง
อืม
อยู่ดีกินดี
ๆทีนี้เดี๋ยวนี้ดาราเขามีสื่อส่วนตัวอันนี้แบบเปิดเผยใน
อะ
channel YouTube อุสาเลิฟเวอร์ของขวัญอุษามณีเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็โพสต์คลิปวิดีโอเลยคุณผู้ชมเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดความยาว5 นาทีนะคุณผู้ชมซึ่งเปิดเผยเห็นรายละเอียดการทำงานบางช่วงเวลาของอดีตลูกจ้างคนดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
ทีมงานเราเนี่ยก็เอาไปเข้าไปเครื่องตัดต่อไปซูมดูไปดูอะไรเงี้ยนะใน
เห็นอะไรบ้างอะพี่
ชายคือ เอาจริงๆเลยนะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่
เห็นอะไร
มันมืดไง
อ๋อ
มันมืดไง
กล้องมันเปิดป่ะหรือกล้องวงจรมันปิด ถ้าเปิดจะเห็น
กล้องวงจรปิดที่เปิดคุณแล้วก็ถ่ายออกมาให้คุณได้ดู
อ๋อโอเค ขอโทษ
นะ
จ้ะ
อ่ะ สะดุดไปนิดนึงเหมือนกัน
โอ้ตาย
อ่า
อ่ะเขาบอกว่าเป็นกล้องที่จับภาพเอาไว้ได้นะแล้วเขาก็ใช้แคปชั่นบอกว่านอนวันละ1 ชั่วโมงเนี่ยค่ะจากภาพในกล้องเนี่ยคือคำตอบของขวัญนะ
คือเรื่องกรณีการนอนเนี่ยนะทีมงานของเราประมาณ20ชีวิตไปลุมกันดู
อ่า
ค่ะ
คือในคลิปในกล้องเมื่อกี้เหมือนมีคนนอนอยู่
ครับ
แต่ไม่รู้ใคร
อืม
คือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องลูกจ้างในบ้านด้วย
อืม
มันอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะขวัญนะกับคุณแม่ดูคุณแม่ชอบดูตกมันบันเทิงแม่น้องขวัญเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นะแต่ไม่เป็นไรนะขวัญก็พยายามหาภาพที่ออกมาชี้แจงเนี่ยนะ
ครับ
ก็มองไม่ชัดเท่าไหร่ขวัญก็อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องนี้อีก6หัวข้อ
ใช่ครับ
แล้วก็ฝากข้อความทิ้งท้ายส่งตรงไปอีกฝ่ายด้วยนะ
ค่ะ
บอกหมาของขวัญเนี่ยชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
อืม
เขาเป็นโรคชราอายุ20กว่าปีความจำเสื่อมเดินยืนทานอาหารด้วยตัวเองไม่ได้นี่คือสาเหตุที่ขวัญต้องการจ้างคนมาดูแลน้องเพราะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
อุ้ย เอ
คือใจขวัญเนี่ยจริงๆอยากได้คนที่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุนัขที่ป่วยอะไรเงี้ยมาดูแลแต่
อ
ค่ะ
ความสงสารส่วนตัวเนี่ยกับน้องลูกจ้างเนี่ยเขา present ตัวเองว่าแหมรักน้องหมามากอยากดูแล
อืม
ก็เลยลองให้โอกาสทดลองงาน
อ๋อเขามีการโพสต์ตามหาคนจ้าง
เออ โพสต์สมัครไงโพสต์หางาน
ใช่หาคนเลี้ยง
อันเนี้ยพวกเราเคยนั่งคุยกันนะด้วยความที่เราอยู่ในที่แจ้งอะเนาะเวลาโพสต์แบบเนี้ย
ครับ
เสี่ยงเหมือนกันนะ
ใคร
อืม
ว่าจะ
ก็ไม่ได้ใครมาก็ไม่รู้ไง
มันจับฉลากอะดีก็ดีไปคนดีเยอะแยะจริงๆ
อ่า
ใช่
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วน้องหมานี่20 ปีนี่ก็ถือว่าแก่มากแล้วนะ
แก่
แก่มาก
เออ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 
นะ
นะ
ก็อย่างที่บอกนะคะต้องการให้โอกาสน้องคนนี้เพราะว่า present ว่าเขารักหมาแมวแล้วก็อยากให้โอกาสทดลองงานเนาะพี่เบนเนาะ
จ้า ทีนี้6 ข้อที่คุณหน่อนโพสต์มาเนี่ยคือ1ทำงานได้นอน1ชั่วโมงทุกคนลองดูคำตอบในวิดีโอนะฮะที่คุณขวัญโพสต์ไปนะฮะ
อย่างที่เราไปส่องกันดูก็เหมือนมีคนนอนอยู่จริงๆแต่อันนี้ก็ต้องพูดจากตาที่เห็นว่าก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
จ้า
ค่ะ
2ทานข้าวจานเดียวกับน้องหมาเนี่ยคิดว่าเขาจะยอมให้คนอื่นทำใส่อย่างนี้ใส่กับเขาไหมคะลองวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมความน่าจะเป็น กับการเล่าเรื่องของเขาดู
อืม
คุณผู้ชมลองตัดสินอยู่ในใจเองนะ
มันก็ จ้า
เราไม่ชี้ถูกชี้ผิดนะแต่ความเห็นส่วนตัวก็คือ
อืม
ต้องจิตใจขนาดไหนถึงให้ไปกินข้าวชามเดียวกับหมา
หนูเห็นในโซเชียลในคอมเมนต์บางอันเขาก็แสดงความคิดเห็นบอกว่ามันน่าบ้านเขาก็เลี้ยงหมานะน่าจะเป็นแบบนี้เลยว่าชามข้าวคนปกตินี่แหละ
อืม
หมามันก็บางทีกินข้าวเหมือนคนเนาะข้าวเปล่าคลุกกับข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอ
อ๋อ
อืม
คลุกเสร็จอันนี้ก็อาจจะไปเทใส่จานหมาและจานพวกนี้อาจจะเป็นจานที่พวกเราได้ใช้กินได้เหมือนกัน
อ่า ครับ
บางคนก็ให้ความคิดเห็นแบบนี้ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงอะนะ
อ่า
นี่ ข้อ3นะเขาบอกนุ่มนิ่มคือน้องหมาเนี่ยนะช็อกภาวะขาดน้ำเข้าโรงพยาบาล น้องนุ่มนิ่มเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และปล่อยให้เขาขึ้นรถไปกับรถโรงพยาบาลสัตว์ที่ขวัญโทรแจ้งให้เขามารับเพราะว่าขวัญกับคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด ส่วนเด็กคนที่จ้างมาให้ดูแลเนี่ยแหมกลับไปนอนในห้องปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อไม่ได้ตามขึ้นรถไปดูด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
คือโดยแนวคิดเนี่ยฉันจ้างมาดูแลหมาแต่คนที่ดูแลรู้สึกอาจจะไม่ใยดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไปนอนปกติอย่างนี้ขวัญตั้งข้อสังเกตอย่างนี้
เข้าใจเจ้าของอะเนาะก็อาจจะแบบมีความรู้สึกนิดนึงนะ
ค่ะ
สี่เงินค่าจ้างที่ตกลงกันก่อนล่วงหน้าเนี่ยถึงความสามารถในการทำงานและทดลองงานส่วนเงินได้เป็นเงินสดจากบริษัทไปค่ะ
อ่ะข้อ5ด่าน้องหมาพี่ตัวอื่นที่เห่าได้ต่อหน้าพนักงานว่าเห่าหาพ่อ มีงองูนิดนึง เหรอ
ได้เหรอ
นี่ไงถึงพี่ไม่อยู่อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้แสดงว่ามีคนที่
นี่
มีคนมีหู
ได้ยินมีคนด่า
คนในบ้าน
มีตาอยู
มาเมาเนี่ยคนนี้มาด่าอย่างนี้
่
บ้านขวัญเขาทำธุรกิจเขามี
พี่
call center เขามีพนักงานเยอะแสดงว่าโอ้แล้วหมาบ้านเขาก็หลายตัวตัวที่แข็งแรงก็หลายตัว
อืม
แต่ข้อ6นี่ชมพู่อันนี้มันมีอยู่ในปรากฏในบ้านอื่นๆจริงนะข้อ6เนี่ย
อันเนี้ยงงมากเขาบอกว่าถ่ายรูปตัวเอง ที่บ้านพี่โพสต์ลงเหมือนเป็นบ้านของตัวเองก็คือไปถ่ายมุมต่างๆ
ในบ้านของขวัญ
มุมกระจกเอยมุมของตกแต่งมุมโซฟาอะไรเงี้ยแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเขาบอกว่าทำเหมือนแบบถ่ายบ้านตัวเองเลยนะ พี่เห็นนะอย่าเห็นว่าพี่ไม่เห็น
อันนี้ มันก็พอมีให้เห็นอยู่บ้างนะ
ก็มีได้นะเอาจริงๆหมายถึงว่าเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่เราอยู่เหมือนกันน่ะ
เคยเห็นเคยเห็น อืม
ใช่
อันนี้ในมุมมองของถ้ามองแบบกลางๆนะเขาก็มุมนี้สวยดีหนูก็ถ่ายได้ไหม
ไม่แต่มันเราไปทำงานให้บ้านเขาสิ
ไม่รู้ไง
มันคือมารยาทหนูว่าพี่เบนคือไม่ใช่ไปนั่งบนโซฟาแล้วก็โพสถ่ายเขาหรือว่าไปโพสถ่ายแบบในมุมส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ แบบเอาถ้าไปนอนบนเตียงฉันอะไรเงี้ยอาจจะโดนฉันตบได้คนละเรื่องอย่างงี้ไหมแต่ถ้าแบบอยู่
เอออันนี้ไม่ได้
อะไรอย่างงี้นะ
อันนี้คือฟังมุมขวัญมุมเดียวนะ
จ้า
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องอดีตลูกจ้างเขาด้วยนะ
ครับ
ขวัญเป็นคนของสาธารณะ แต่อย่าฉกฉวยโอกาสสร้างตัวตนให้ตัวเองแบบนี้อยากรู้ทักมา
อืม
ทำไมคือแหมคือขวัญก็เหมือนตั้งข้อสังเกตทำไมไม่คิดล่ะว่าทำไมเราต้องตกงานนะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหมไม่ใช่เอาสนุกสะใจสร้างเรื่องพยายามดึงแสงเข้าตัวเองแบบนี้หนูจะเก่งและมีอนาคตที่ดีได้ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรแต่อย่าทำตัวเองเป็นหลุมดำแบบนี้
อืม
ขวัญให้คำตอบที่ชัดเจนและความจริงครั้งเดียวตรงเนี้ย
อืม
อ๋อที่เขาบอกว่าทำไมไม่คิดแล้วว่าทำไมเราถึงตกงานแสดงว่าพอมันมีปัญหาเนี่ยขวัญก็คงเชิญอ
ออกแล้ว
อ่า
ก็ถึงเป็นอดีตลูกจ้าง
อกนะทำงาน ได้กี่วัน
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันกี่วันเนี่ย
ถึงเดือนไหม
แหมจริงเลย
ไม่ถึงอาทิตย์เหรอโอ้ทำงานได้ไม่ถึงอาทิตย์แล้วก็
3 วันหรือเปล่าใช่ไหม
ความรู้สึกอาจจะแบบเคมีไม่ตรงกันกับบ้านหลังนี้แล้วก็ขอให้น้องไปอยู่เส้นทางที่อาจจะเหมาะ
น่าสิ
อืมอืม
สมก็เชิญออกแล้วพอเชิญออกแล้วเลยโมโหอย่างเงี้ยเหรอโมโหก็เลยมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไปได
โพสต์
้
คือนางอาจ
อ๋อ
อืม
จะไม่รู้นะอันนี้ก็วิเคราะห์ถ้ามองในมุมขวัญขวัญอาจจะแบบ คงไม่ทนแล้วแหละ แล้ว
อืม
อืม
อาจจะเห็นอะไรรู้อะไรคนโทรมารายงานพี่เอาถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้ไปด่าคนนั้นคนนี้ด่าหมาด่าอะไรอย่างนี้ต่อหน้าคนอื่น
เอออุ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่งมาทำงาน2-3 วันแล้วมีอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเรารู้สึกว่าบริวารสำคัญมากเลยนะมันทำให้เรามีความสุขหรือความทุกข์ได้เลยนะคุณผู้ชมบางคนอาจจะเคยรู้สึกทำธุรกิจเอยอยู่ที่บ้านเอยถ้าบริวารของเรามาสร้างความทุกข์แบบว่ามาคิดลบคิดลบคิดลบอยู่ใกล้เราอะเราเข้า
เออ
เออ
บ้านแล้วปวดหัวนะ
เออ
นั่นสิ
เออ
อืม
ขวัญก็ชี้แจงทางสื่อโซเชียลของตัวเองแบบนี้แล้วก็ทีมข่าวของเราเจ๊หวาก็ยกหูหาน้องขวัญน้องขวัญรับ
อะ
ครับ
สายนะ
เป็นไงบ้าง
จ้า
ก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันพี่ก่อนที่เดี๋ยวมันจะไปนู่นไปนี่กันเยอะแยะ ก็บอกว่าตามที่หนูโพสต์ไปเลยแต่ขอไปพูดในงานอีเวนต์คือพรุ่งนี้พี่ติ๋มทีวีพู
ค่ะ
อ่า
พี่ติ๋ม return นะเขาจะจัดงานมอบรางวัลพรุ่งนี้ยิ่งใหญ่เลยพรุ่งนี้หนูไปงานพี่ติ๋ม
อ๋อ จ้า
เดี๋ยวพูดทีเดียวที่งานพี่ติ๋มนี่แหละ
อ๋อ
เออจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดกัน
เอาทีเดียวกันตรงไปตรงมาไม่ต้องมาคนนั้นทีคนนี้ที
อืม อืม
คนนั้นไปตอบอย่างนั้นคนนี้ไปบอกงี้เอาไมค์รวมเลยทีเดียว
เนาะเดี๋ยวจะได้แบบว่าไม่ผิดประเด็นนะจะได้เข้าใจตรงกันว่าคืออะไรนะคะ
เออ
แล้วอันนี้เขาบอกว่า จะประกาศหางานไปทีเดียวด้วยเลย
ใช่
นะ
ถือโอกาสดีไปเลยนะ
คือ จ้ะใครสนใจทำงานแบบอารมณ์สัตวแพทย์นะผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะสนใจตอนนี้สมัครได้เลยจ้า
จ้า
แต่จริงๆขวัญก็ต้องดูนะบางทีอย่างที่บอกเมื่อกี้ผู้ตั้งสังเกตประกาศผ่านโซเชียลเนี่ย
หนูเคยคิดจะโพสต์
มันใครก็ไม่รู้นะ
มันคิดเยอะ จะเอาโจรเข้าบ้านไหม
อันนี้ไง
จะเอาขโมยเข้าบ้านหรือเปล่า
อ๋อจริง
คิดเยอะก็ไม่กล้าโพสต์เหมือนกันรอจังหวะดีๆเผื่อไปเจอธรรมะจัดสรรไปเจอคนดี
เออ เอออืมอืม
ค่อยเอา อย่างเงี้ย
จริงๆคนในวงการบันเทิงเนี่ยคุณผู้ชมเราไม่ได้ว่าคนที่จะมาอยู่ใกล้ชิดดาราจะต้องพิเศษหรือวิเศษวิโสคนอื่นนะแต่
ครับ
ความที่ต้องเคารพสิทธิ์ของศิลปินดาราเนี่ยเรื่องส่วนตัวเขาเยอะนะเรื่องส่วนตัวทุกคนนะเรื่องส่วนตัวเยอะแต่ถ้าเอาเรื่องของศิลปินดาราโดยเฉพาะอย่างระดับนางเอกเนี่ยไปฮัลโหลเนี่ยแกวันนี้เขาอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม อืม
บางทีมันไม่ได้เหมือนกันนะหนู
อืมถ้าแบบมีเด็กมาทำงานที่บ้านอุ๊ยแกพี่เบนตดเสียงดังมากอย่างเงี้ยไม่ได้ไหมเป็นเรื่องส่วนตัวที่บ้านเราไง
แกพี่เบนอุ๊ยใครอีกแล้วเนี่ย
ใคร
ฮะ
ฉันงงไปหมดฉันเรียกชื่อไม่ถูกอย่างเงี้ย
อีกแล้วคืออะไร
ฮะ
เอาไปเมาส์อะเนาะ
อ๋อเหรอ
อันนี้สมมุติใช่ไหม
อ๋อ
สมมุติ
สมมุติเนี่ยอย่างใหม่ดาวิกาเนี่ยจริงๆก็มีพี่เลี้ยงนะที่เลี้ยงดูกันมาแบบจนแบบเรียกว่าเป็นญาติเลยนะคือชื่อพี่มณีคือดูแลเป็นอย่างดีเลยนะทั้งที่บ้านและออกไปทำงานดูแลใหม่ตั้งแต่ยังเล็กๆอ่ะ
ใช่ อืม
บางคนผูกพันนะแม่บ้านบางคนเลี้ยง่ตั้งแต่เล็กอะแล้วพอเห็นโตก็ยังแบบเอ็นดูอยู่
ใช
นี่คนนี้ไงนี่เห็นหน้าด้วย
นี่
ไปทุกงาน
แล้วคนนี้น่ารักเคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
อืม
นะ
ชมพู่อารยาอัน
ค่ะ
ชมพู่ราชาก็ต้องมีพระเจี๊ยบนะหรือว่าหน่องเจี๊ยบนั่นเองนะดูแลกันตั้งแต่แม่ยังวัยรุ่นแม่ตั้งแต่ดูแลแม่เนี่ยยันรุ่นลูกเลยนะก็พี่เจี๊ยบเนี่ยเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งในบ้านเลย
นี้นี่ ป้าเจี๊ยบ ใช
ค่ะนี่คนนี้พี่เจี๊ยบ
่
นี
ก็จะคุ้นเคย่กันทุกคนคือทุกคนก็จะเห็นเลยแหละ
จ้า
พอปุ๊บ
เอ้ยหนูคุณพี่เจี๊ยบจังเลย
ทุกคนต้องอ๋อ
อ๋อเออใช่ อันนี้คนนี้ดูแลแล้วเวลาไปกองนะดูแลชาวบ้านชาวช่องด้วยนะ
ไปก็ดูแลหมด
ดูแลหมดเลย
เลยเห็นไหมพี่
มีใคร
ใช่
เจี๊ยบ
อีก
นี่พี่เจี๊ยบก็ดูแลยันนี่
นี่มารุ่นลูกแล
มารุ่นลูกแล้วพี่อั๋นภูวนาถ
้ ว
นะ ก็คือจะเป็นพี่เลี้ยงลูกดูแลก็เป็นคนที่เก่าแก่มากนะครับแต่อีกคนหนึ่งอันนี้ในมุมกลับกันคนที่ไม่
ค่ะ
พูดถึงเรื่องดีๆแล้ว
คนที่ไม่ขอมีแบบคนมาดูแลบ้านอะไรอีกเลยก็ต้องยกให้เคสล่าสุดมันมาก็คือคิมเบอร์รี่
จ้า
โอ้ก็โดนขโมยของไง
ยกเขาอะ
เข็ดเลยนะคะก็ตัดสินใจไม่จ้างคนทำความสะอาดบ้านอีกเลยทำเองทุกอย่างเลยก็คือล้างจานทำความสะอาดเองฝึกเองอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไป
ใช่
นะคะ
จริงๆอย่างผู้เงี้ยมีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องคัดคนมาดูใช่ไหม
คัดก็ต้องไว้ใจจริงๆต้องรู้จักนิสัยใจคอส่วนใหญ่ที่ได้มาจากที่บ้านที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆคนหนึ่งอยู่กันมาตั้งแต่17อีกคนหนึ่งเป็นแม่บ้านเก่าแก่ของอีกรุ่นหนึ่งมาแล้วเราเห็นเขามาก็เลยเอามาอยู่ที่บ้านอันนี้คนที่คุ้นเคยเลยกล้า
อืม อืม เออ
จ้า
ไม่งั้นเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่บ้านทุกวันนะพี่
ใช่
ของเราจะหายไปไหนหรือเปล่าบ้านเราก็ไม่ได้มีสมบัติอะไรมากมาย
อืม
ใช่อย่างฝากบ้านไว้กับคนอื่นอย่างเงี้ยสมมติขวัญงานเยอะอย่างเงี้ยต้องออกเพราะคุณแม่ขวัญก็ติดตัวขวัญออกไปข้าง
อ่ะใช่
ครับ
นอกตลอดแล้วคนที่อยู่บ้านเนี่ยบางทีต้องไว้ใจที่สุดเลยนะ
อืม นั่นน่ะสิ
จริงหนูใช้ขอพรพระเลยพี่รู้ป่ะ
อืม
อะไรนะ
เวลาไปไหว้พระหนูจะขอเลยขอให้บริวารรอบตัวดีขอให้ศัตรู กลายเป็นมิตรขอให้ได้ถ้าใครที่ไม่ใช่ขอให้มีเหตุให้ออกไปมันก็จะมี
อืม อืม
อ๋อ
ภาวะจริงๆนะ
เนาะ
พอเรารู้สึกว่าคนนี้ไม่อยากให้อยู่เลยอยู่แล้วแบบไม่ดีจังเลยอยู่จะดีจะมีเหตุให้เขาลาออกหรือจะมีเหตุให้เขาต้องไปอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสินะ